มาดิเอาดักสตรีมอีกแล้วเหรอ
I missed the.
พูดถึง yorn พูด yorn ตอบเลย
Just passing through.
มาแล้ว
A thousand.
มาแล้วนี่ไงอย่าหนีละกัน แต่ว่าตอนนี้เบสมี Open Chat แล้วนะครับ ทุกคนใครที่อยากเข้ามาเป็นแก๊งเดียวกับแพนด้าย่ำกระหม่อมนะครับ รวมทุกคนทุกแหล่งไว้ที่กลุ่มนี้นะครับเพิ่งสร้างเลยอย่าลืมเข้ามากันเยอะๆนะครับ ครับตอนนี้เบสเจอกับวอลขาดเนาะผมว่าเข้าใจจุดประสงค์การหยิบวอลขาดของเขานะเพราะว่าแบบเซริก้าเวลามันตั้งป้อมอ่ะ เวลาเซริก้ามันตั้งป้อม creep มันเดินไวไม่ใช่เวลาเซริก้ามันตั้งป้อมอ่ะมันสามารถชิ่งเข้าไปได้ มันสามารถชิ่งเข้าไปได้ อ่ะเดี๋ยวเราดู wave แรกครับ พุ่งไปจอแจ๊หน่อยครับเวลาเล่นอย่างนี้เคลียร์ creep ก็พุ่งไปจอแจ๊หน่อย แต่เขาจะปามือใส่ creep ตัวเล็กครับเพราะว่า creep ล้มเขาก็จะมาต่อตัวมาหา creep อีกตัวหนึ่งครับ
Just passing through.
ต่อไปก่อนนะเก็บเลือดเขาครับเก็บเลือดเขานะเบสจะเก็บเลือดเขานะครับเพื่อเป็นการกดเลนนะ โตโร่มาช่วยแล้วครับตอนนี้พุ่งหนึ่งทีตีแล้วออกมาครับ โอ้โดนเยอะครับ skill 2หลบมือครับล่าง3นะครับ เราเห็นแล้วล่างมา3นะพยายามดึงครับเล่นแบบชักเยอะครับ เพื่อนเรามาปิดอยู่ครับปามือไม่โดนไม่เป็นไรครับปามือไม่โดนละ อัดจุกกลับไปที่เดิมครับเล่นเชิงไปครับเบสกำลัง หามุมเข้าบ้านอยู่นะครับตอนนี้
A thousand years are the blink of an eye to me.
ไม่มีอะไรครับปามือมาอีกรอบครับพุ่งกลับไปของฝากจากไมอามี่ครับหนึ่งทีครับโอ้คิกซี่ยกสวยโอ้เสียงกระตุกครับเสียงกระตุกครับแล้วมีกบมาครับดูกบหน่อยครับ โอ้รวบมาแต่ว่าโดนโตโร่ครับโตโร่ก็เป็นตัวแก้ทางกบอยู่แล้วนะครับ เป็นเรื่องปกติครับโตโร่นี่ตัวแก้ทางกบของจริงเลยครับ ตอนที่ผมกดกอสมัยก่อนกด100 ดาวเขาก็เล่นกันอย่างนี้นะเขาก็ชอบเอาโตโร่มารับกบนะครับ ตอนนี้เสียงก็มี delay บ้างนะครับตามสไตล์ครับเพิ่งปรับใหม่มา จะมี bug หน่อยนะครับเลือดหลังป้อมมาขึ้นแล้วครับแต่เบสจะเก็บเลือดหลังป้อมตรงนี้แล้วก็จะคัดม้าแล้วครับเอาปลาพลาดไปแล้วปามือพลาดพวกหนึ่งทีตีหนึ่งครั้งครับเขาปามือพลาดไปแล้วครับออกดาบอีกเล่มหนึ่งครับเพราะว่าเราต้องการกดดันหนักครับปาพลาดอีกแล้วครับพุ่งหนึ่งทีตีหนึ่งครั้งกด skill 2ไว้กลับมาต้อง flicker ออกซ้ายมาก่อน ออกขวามาเลยต้องรีบตี creep ครับจังหวะนี้ต้องรีบตี creep เพื่อเอาเวล4ครับพุ่งหนึ่งทีครับ ปาดครับ โอ้พยายามยื้อสุดๆครับไมมี่ครับต้องการเวล4ครับแล้วได้เวล4แล้วครับแบบนี้ โอ้โตโร่มาครับ โอ้แล้วเขาบีบมาเยอะมากครับกบมา ulti ช่วยครับแบบนี้ฟิลซันมาก็เฉียดหน้าไปครับยังรอดอยู่ครับแบบนี้ คนดูบอกขอแนวทางเล่น murad หน่อยครับไม่มีตายตัวนะตัวละครตัวนี้อยู่ที่จังหวะและการกดดันได้มากน้อยแค่ไหนกดดันได้มากก็ทำได้มากกดดันได้น้อยก็ทำได้น้อยนะครับช่วงต้นซีซั่นก็มีแต่คนตึงๆเขากด5ด้วยนะครับมาคนดูทางบ้านไม่รู้จักนะแล้วก็เขามาซ้อนเพื่อนเขาอยู่แล้วนะครับ พุ่งไปตีหนึ่งทีวาง skill สองสับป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 ับเดี๋ยวเบสจะบอก combo ให้แล้วกันนะครับ combo ธรรมดาได้แหละ ที่เบสชอบใช้เวลาจะตี creep ให้อัน cooldown ulti มันเหลือ4วิค่อยตีนะครับจะได้แบบหาจังหวะเล่นได้ง่ายๆอันนี้เน้นปาดต่อเลือดไปก่อนนะครับปาดต่อเลือดเดี๋ยวเขาจะเข้ามาที่ creep นะครับตีหนึ่งทีแล้วกลับเขาเสียมาแล้วไม่เป็นไรครับไม่ต้องกลัวโตโร่นะครับไม่ต้องไปเสีย skill อะไรมากมายครับ พุ่งหนึ่งทีตีครับอย่าเพิ่งสับไม่ต้องรีบสับไม่ต้องรีบสับ ค่อยสับจังหวะที่แบบเราจะจวนตัวแล้วจริงๆครับเราค่อยหลบนะ ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ แล้วเราเห็นเพื่อนยังเล่นกันอยู่เราเลือดยังเล่นไหวอยู่นะก็กลับมาช่วยเพื่อนก่อนเห็นไหมเพื่อน minimap ไปดูหน่อยครับเราจะไม่เข้าไปมั่วนะ เห็นไหมเราทุก murad มันมีดึงหน้าดึงจังหวะอะไรอย่างเงี้ยครับมันมีลูกเล่นเยอะเราต้องเรียนรู้กับมันหน่อยโอ้ ulti ลูเมียมาลงหัวครับหลบได้ครับช็อตนี้ แต่เบสรีก่อนครับ เดี๋ยว creep จะชนละ รีก่อนครับ โอ้ creep ถ้าเขาไม่รีบมาเคลียร์วอลขาดเขาจะเสีย creep นะครับ
Can you hear me, Azenka? I'm coming for you.
ตอนนี้วอล ขาดก็ถือว่าเล่นยากนะแต่เขาฟาร์มไวเหมือนกันนะครับก็ถือว่าไม่แย่เลยเงินเท่าๆผมเลยขนาดที่แบบโดนกดดันหนักขนาดนี้นะโอ้เล่นบนครับโอ้สวยครับวอลขาดขึ้นไปเราเห็นแล้ววอลขาดขึ้นไปเรารีบทำ wave เลยครับ รีบทำ wave เลยทำ wave อย่างเดียวไม่พอต้องไปตัดหลังด้วยนะครับต้องไปตัดหลังเดี๋ยวจะพาคนดูไปตัดหลังทำอย่างนี้เอาเงาไว้ตรงนี้ ตีหนึ่งทีไปให้โดน creep รถถังวางขอบสับ creep รถถังก่อนมันจะได้มาโดน creep ตัวข้างหน้าด้วยนะครับจากนั้นก็เรียกมาเคลียร์ creep ให้หมดครับเพราะว่าเราต้องไปรับกลางต่อแต่เราลงหลุมไปครับไม่เป็นไร ถ้าคิกซี่มาทันเราก็โอเค
ระวัง buff ฟ้าโดนขโมยด้วย
คิกซี่มาทันเราก็ไม่ต้องไปละเราก็กลับมาตีป้อมนะครับผมว่าคิกซี่น่าจะมาทันอ้าวไม่ไหว
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไหวไหมอ่ะเพื่อนเบนไม่ได้ไปแล้วอ่ะโทษทีนะกันไหวไหมมีแข่งไหม โอเคได้ไหม creep ปึ๊บโอเคกันหมด ผมจะเคลียร์ wave นี้ละไม่ต้องไปช่วยหรอกผมว่าเพื่อนไหว
Here's your timely
โอเคเดี๋ยวผมรีบไปรับกลางช่วยแล้วครับรอบนี้ต้องไปครับ
An enemy has been defeated.
โฟกัสลูเมียครับ เฮ้ย buff ฟ้าเขายังอยู่นะเราจะมุดมาที่ buff ฟ้าเขานะครับ อุ้ยอาชีมา
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
พุ่งหนึ่งทีตีหนึ่งครั้งครับ เพื่อนเราบีบมาเราก็กลับเงาไปเล่นครับ สับครับ เราหลบมือได้ครับ
Your tower has been destroyed.
ไม่ต้องรีบครับเราค่อยๆเรามองภาพกว้างครับเวลาเล่น murad มองภาพกว้างนะควรจะทำอะไร เฮ้ยเขาปามือโดนครับ skill 2หลบครับตอนเดี๋ยวเขาจะขึ้นมา เดี๋ยวเขาจะขึ้นมา ขึ้นมาแล้วครับเขาน่าจะควบสุดแหละแบบเนี้ย ไม่เป็นไรคือเราจูกได้นะครับมีหลังป้อมอยู่ อ้อยไปครับน่าจะเสร็จอ้อยหรือเปล่าโอเคอ้อยก็เลือดน้อยเหมือนกัน
Can you hear me, Azenka? I'm coming for you.
โอ้ยเซริก้ากับ yorn โอ้เซริก้าโดนปิดครับแบบนี้น่าจะลึกไปหน่อยครับน่าจะช็อตนี้ลึกไปครับน่าจะไม่รอดอยู่แล้ว
An ally has been defeated.
carry พยายามยืนต่ำกว่าป้อมอะครับ พยายามยืนต่ำกว่าป้อมหน่อยเวลาป้อมแตกแล้วอย่าเพิ่งไปยืนสูงกว่าป้อมนะครับอันนี้แบบ rank มันไม่เท่ากันนะคนดูเราก็พยายามช่วยบอกเพื่อนนะช่วยบอกเพื่อนเพราะว่าผม สตรีมผมแบบเปิดทุก rank นะครับบางทีก็จะมี diamond มาเล่นกับคอนอะไรเงี้ยก็พยายามแนะนำเขาว่ามันลึกไป นะครับประมาณนี้
Passing through.
ผมไม่จำกัดแรงลึกไปหน่อย ต่ำเอาง่ายๆน้องคิดง่ายๆต่ำกว่าป้อมเสมอเราต้องต่ำกว่าป้อมเสมอ
A slice in time.
ยิ่งเราเป็นตัวที่ไม่มี skill หนีอย่างนี้ด้วยโอ้โหอันตรายครับ ออยโหดไปหายอนแล้วถึง yorn ด้วยครับแบบนี้แล้วก็วาดาก็แชมป์พยายามจะเก็บ yorn แล้วได้ yorn ด้วยครับโอ้โหโฟกัสดีจริงๆแล้วเก็บ2ครับ แล้ววอลขาทำล่างมาครับแบบนี้อ้าวแล้วไม่มีคนไปล่างเหรอเพื่อน เซริก้าเอาพลังแฝงอะไรมา รวยเหรออ้าวไม่ได้ไปล่างให้ผมเหรอ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคิดว่าผมมาแทนพี่ข้างบนแล้วไง ฝากพี่ไปล่างหน่อยครับ
Your tower has been destroyed.
These future allies.
Your team has destroyed a tower.
เคลียร์ต่อ ปะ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  Murad skin ไม่ซ้ำ
An ally has been defeated.
ออยโดนะเบสเห็น yorn ฟิลเดอร์ซันมาเดี๋ยว yorn น่าจะมาครับผมเห็นฟิลเดอร์ซันเขาละ
Can you hear me,
ตีครับสับครับ ตีธรรมดาครับกับเงาฟิกออกครับอันตรายครับโอ้โหโดนโถมแบบนี้ไมมี่อันตรายเหมือนกันครับไม่น่าไหวครับโดนโถมแบบนี้
Enemy ultimate.
รองเท้ากันซีซีจะทำให้คุณรอดนะครับแต่ทำรองเท้าแล้วคุณดาวจะทำให้คุณลอยนะครับต้องโฟกัส yorn นั่นแหละถ้ามี damage ผมน่าจะไม่พลาดนะครับตอนนี้ต้องรีบฟาร์มหาของก่อนมาดิเอาดักสตรีมอีกแล้วเหรอ
ผม MYRMIE ขอแนะนำพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเงินเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพด้วยผู้ใช้บริการจริงมากกว่า 100,000 คน คลิกเลยที่ www.cleverpaygame.com เติม ROV วันนี้ใช้เพียงแค่ Open ID เท่านั้นคุ้ม 3 ต่อ 1 ส่วนลดจัดเต็ม
2นะครับได้รับ Clever Coin ทุกๆยอด 100 บาท และ 3 นะครับอย่าลืมนำ Code ส่วนลด MYRMIE001 ของเบสไปใส่ตอนชำระเงินนะครับก็จะได้รับส่วนลดเพิ่มอีกนะครับเขาจะได้จ้างผมต่อด้วยขอบคุณนะครับอย่าลืมนะ
เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay แล้วไปลุยกันต่อวัยรุ่นย่ำกระหม่อม
ลุยครับ
Calming vastness of the here's your
เฮ้ยดักสตรีมอีกแล้ว พูดถึง yorn พูด yorn ตอบเลย
Super creep ถูกส่งออกไป An ally has been defeated.
An enemy has been defeated.
A slice in time. Just passing ถอยก่อน
You have defeated an enemy.
มาแล้ว มาดิ
ระวัง Dark Slayer ให้ที A slice in time. โจมตี Dark Slayer
มา
Shut down.
มาให้หมด อย่าให้ผมบ้า
Just passing through. โจมตีป้อมศัตรูเลย
มาแล้วนี่ไง
An enemy has been defeated. Ultimate.
อย่าหนีละกัน
Dystopia.
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
ระวัง Dark Slayer ให้ที
An enemy has been defeated.
Nice assisting.
Your team has destroyed a tower.
ระวัง Dark Slayer ให้ที skill ultimate พร้อมโจมตี Dark Slayer
A slice in time. Just passing through. Can you hear me, Azenka?
Dark Slayer has been defeated.
A slice in time.
ค่อยๆนะเพื่อน ตอนนี้เดือดจัด
Just passing through.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
From the future with love.
กบใจเย็นไม่มีเพื่อนตามเลยไม่มีเพื่อนตามเลยไม่มีเพื่อนเลย
A slice in time.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
Timely demise.
ปล่อยบอลสวยครับผมรีแป๊บเขาได้ยินเรานะเขาดักเรานะเขาได้ยินเรา เขาได้ยินเราใจเย็น
ถอย
Just passing through.
เขาได้ยินเราหมด
Ah, I miss the calming vastness of the desert. A slice in time.
ระวัง Abyssal Dragon ให้ที
หมา70บีบบนได้พี่บีบเล่นบน ลื้อเลยลื้อเลย คลิปมาลื้อเลยพี่ลื้อเลย
A thousand years are the blink of an eye to me.
skill ultimate พร้อมแล้ว
Your team has destroyed a tower.
ย้อนย้อนย้อน
A slice in time. From the future with love.
ฟิก ฟิก
กำลังไป
เฮ้ยเซริก้าเอาหน้าไปรับมือแบบ นี้ไม่ดีนะ
Just passing through.
โอเคสวย ปั๊บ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  คิวสองหลบป้อม
Tick tock. Just passing through.
ล่างเข้า กลางมาปะกลางเรามีเวฟหนึ่ง
An enemy has been defeated.
มาแล้วนี่ไง
Onslaught.
เขาจะเข้ามือเขาจะเข้ามือ
Your team has destroyed a tower.
โจมตีบ้านศัตรู เลยโจมตีบ้านศัตรูเลย skill ultimate ยังไม่พร้อม
Your team has destroyed a
skill ultimate
ฮาชิเจ็บมาก
พร้อมแล้ว
ขวาเข้าซ้ายเข้า
ultimate.
Just passing here,
Double kill.
timely demise.
จบ
Ultimate.
A slice in time.
ศัตรูแตกหมดแล้ว
Your Team has destroyed a tower. Victory!
โทษครับพี่กลับโหมดเดิมกลับโหมดเดิมโทษครับเมื่อกี้ข้างครับพี่โทษทีครับ เล่นตั้งนานไม่ได้ M พอโดนเปิดปุ๊บได้ M เลยนะครับโดนเปิดปุ๊บได้ M ทันทีนะมันสูบฉีดไงมันสูบฉีด
Only the dead.